สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูทรง Two block กันนะครับ ผมจะขึ้นด้วยฟันรองเบอร์ 2 นะครับ ตัด Two block ถ้าผมบางๆก็จะขึ้นเป็นเบอร์ 3 นะครับ ดูหน้างานเอานะครับ Two block นี้ผมจะไม่เก็บรายละเอียดมากมายนะครับ จะไม่ได้ไล่เฟดไล่เงาอะไรนะครับ จะตัดแบบง่ายๆครับ ใช้ฟันรองแค่เบอร์ 3 แล้วก็เบอร์ 1 เก็บตีนผมนะครับ นิดเดียวแค่นั้นนะครับ จะไม่ได้เก็บรายละเอียดมากมาย จะไม่ได้ไล่เฟดไล่เงานะครับ ด้านหลังก็ขึ้นทุยเหมือนรองทรงสูงไปเลยนะครับนี่ครับ แต่ใช้บล็อกเป็นเบอร์ 3 นะครับ ลองตัดเทคนิคนี้ดูนะครับ อาจจะง่ายก็ได้นะครับ Two block ที่ไม่สั้นไม่ยาวมากนะครับ พอดีพอดีนะ Two block แบบตัดแบบออกแนวธรรมชาตินิดหนึ่งนะครับ จะไม่ไล่เงานะครับ อาจจะรายละเอียดจะไม่ได้เก็บอะไรมากมายครับ อันนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ เสียงผมพอดีเป็นหวัดนะครับ ค่อนข้างที่จะ เสียงเปลี่ยนนิดหนึ่ง <laughs> ต่อมาผมใช้เป็นบล็อกเบอร์ 1 นะครับ ยกฟันลงเป็น 1.5 นะครับ ตวัดตรงจรนิดหนึ่งให้มันดูเงาเงานิดหนึ่งนะครับ จะไม่ได้ใช้ 0.5 อย่างที่ผมชอบไล่เฟดนะครับ เฟดแบบนวลๆนะ อันนี้จะใช้เป็นเบอร์ 1 อย่างเดียวนะครับ พอดีจอลูกค้าค่อนข้างที่จะไม่มีนะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้ก็ได้นี่ครับ แล้วก็กันขอบ ตัดง่ายๆเลยนะครับ ทรงนี้เราไปตัดกันดูนะครับ เราไปฝึกดูนะครับ แต่ทรงนี้จะไม่ได้เก็บรายละเอียดมากมายนะครับ ด้านบนก็ค่อนข้างที่จะไม่ยาวมากนะครับ Two block เขาจะเป็น2ชั้นนะครับ จุดนี้ก็ใช้ฟันปลานะครับ พอดีผมไม่ได้ถ่ายดูนะครับ ใช้ฟันปลาสับเลยนะครับเมื่อกี้ตรงไหนที่มันเป็นหลุมนะฮะ แต่ผมค่อนข้างที่จะตัดยากนะครับ แบบนี้เนี่ยทิ้งลงมาให้เป็น2ชั้นแบบนี้นะครับ Two block ผมลูกค้าค่อนข้างที่จะน่าจะตกได้พอดีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะซอยปลายให้มันดูพลิ้วนิดหนึ่งนะครับ ด้วยกรรไกรฟันปลานะครับ จับซอยแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆไปเลยนะครับ แต่ถ้าผมลูกค้ายาวเราก็ตัดออกหน่อยนะครับ ให้ตกอยู่ประมาณนี้นะครับ Two block มันกำลังสวยนะครับ Two block ตกอยู่ประมาณหางคิ้วแล้วก็หางตาเนี่ยกำลังดีเลยนะครับ ถ้าตกอยู่หูก็มัน จะเหมือนคล้ายๆเป็นอันได้คัดไปแล้วนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมจะไม่ได้เก็บรายละเอียดมากมายนะครับในทรงนี้ ดูครับมันจะเป็นธรรมชาติเลยนะครับจะไม่ได้ไล่เงา จะขึ้นแค่เบอร์3แล้วก็เบอร์1เก็บ ตรงจอนนะครับ นี่ครับเสร็จแล้ว เราไปฝึกตัดดูนะครับ two block เป็นทรงที่ ค่อนข้างที่จะ รายละเอียดไม่ต้องเยอะมากมายนะครับ มันไม่เหมือนรองทรงไม่เหมือนเฟดอะไรเงี้ยนะครับ ค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดเยอะ นี่ครับตัดด้านหน้าออกนิดหน่อยนะครับไม่ให้มันแทงตา โอเคครับเสร็จแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ